เอ้ยโย่ what's up สวัสดีทุกท่านนะครับ อยู่กับผม BBQ Gamer กันอีกครั้ง และวันนี้ผมจะพาทุกคนมาทำภารกิจแก้ปริศนาในเกม Figment กันต่อนะครับ สำหรับใครที่พร้อมจะดูคลิปนี้กันแล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ และเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับ
The bridge is back.
Good work! Now let's go get that plague poop.
Plague poop.
โอเคครับ
Really?
จากใน คลิปที่แล้วที่เรา
Just as I thought you were getting better at the name calling.
หา ชิ้นส่วนของทำเป็ดนี้นะฮะ เพื่อมาทำให้มันเป็นสะพานแบบนี้นะครับ คลิปนี้เราก็ได้ข้ามมาแล้วอีกเกาะ เกาะอีกด้านหนึ่งนะครับ ไปเลย ขึ้นบันไดไปเลย มันจะมีอะไรรอเราอยู่ข้างหน้านะฮะ ต้องมาดูกันต่อ Fulfillment Slope
Oh, can you smell it? The diarrhea dude is close.
I smell the ending of this. Time to change the dirty laundry.
โอเค ลุยกันต่อเจ้านก ไอตัวนี้มันเป็นนกหัวขวานหรือว่านกอะไรเนี่ย อุ้ย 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 โอ้โห ไม่ทันดูนะครับว่ามันมีต้นไม้พิษนี่อยู่นะ โดนดอกเดียวเลือดลดสองขีดเลยเหรอ ลดโคตรเยอะ เฮ้ย ไอ้บอสตัวนี้มันอยู่ตรงนี้นี่เอง เจอกันอีกแล้วนะ
You're trapped like a fart in an elevator, Plague.
เฮ้ย จะจะ ฆ่าฉันเหรอไม่มีทางหรอก
Give it up!
แกบาดเจ็บแล้วนั่นน่ะ มา ไฟกันอีกสักรอบไหม ตามมา มาดิ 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 อ่ะ ไปโดนดอกไม้ตรงนี้เหรอ อ่า อุ้ย เลือดลดด้วยเหรอ ตามมาตรงนี้ดิ เออ เปิดทางให้เรา เปิดทางให้เรา มันร้องเพลงด้วยนะ
One big bottom breath will be your last! Now die!
อะไรของแกเนี่ย
It's out of power.
อุ้ย เดี๋ยวดิ เดี๋ยวดิ ไอ้แล้วยังไม่เจียมตัวเนี่ย ฮะ เอามาเอาแบตเตอรี่ตรงนี้เหรอ มามามาปามาตรงนี้ก่อน เออ เดี๋ยวผมไปเอาแบตเตอรี่ก่อนนะครับ ปุ๊บ ตีมันกลับไป
Hi!
โอ้ มันหลบได้ด้วยเหรอ
Too fast!
เฮ้ย
Nope.
มันหลบได้ด้วยนะ เป่ากังหัน เป่า เป่าควันออกไป ปากลับไป โอ้โห หลบครับ
Stop dodging!
อุ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย ตีกลับไปดิ
Stop dodging!
โอ้โห มันหลบได้ว่ะ เฮ้ย นั้น ผมต้องเอาแบตเตอรี่อันนี้ไปหรือเปล่า เอาไปข้างล่างนี้หรือเปล่าครับ อืม อุ้ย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  ใส่ตรงนี้ใช่ไหม อ่ะ ทำไมแบตไม่ทำงานอ่ะ กังหันลมไม่ทำงานนะครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนโดนโดน กดได้ ไหม
It still doesn't work.
ไม่ได้เหรอ ถ้างั้นก็เอาแบตไปใส่ข้างล่างก่อนเหรอ หลบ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  เอามาใส่ตรงนี้ใช่ไหม
That should fire up the catapult.
เฮ้ย เราจะไปทางไหนอะ อ่ะ ผมไปทางนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ไป ไปดิพวก ขึ้นไป ยูฮู
The mind used to pull a lot of great ideas out of this hat.
ว้าว เก็บ วาล์วมานะ เฮ้ย ตรงนี้เป็นหมวกอะไรอะ
Can't blame the plane for that one, though. The mind stopped paying attention to a lot of things around.
สไลด์ไปดิสไลด์ไป ดิ สไลด์ได้ไหม วู้ฮู้ จัดไป เก็บแบตแดงมา แล้วก็ลงไปต่อใช่ไหม หางงูเหรอ อ่า มา ไปกันต่อ แบตแดงใส่ตรงนี้ครับ ปาบ เป่าควันออกไปครับ แล้วยังไงต่อทีนี้ เฮ้ย เอ่อ มันมีวาล์วอันนี้ใช่ไหม วาล์วเอาไปใช้ตรงไหนอะ ข้างบนเหรอ เดี๋ยวนะ ถ้าเราไปอีกฝั่งหนึ่งอะ ไปไหนได้บ้าง ไป วู้ อ๋อ วาล์วมาใส่ตรงนี้ครับ
And the hat machine works again.
มา
Yeah, lots of fun to be hat.
แล้วไง ต่อ
<laughs>
เฮ้ย มันตักน้ำไปไหนอะ
Round you go.
เฮ้ เฮ้ย มีน้ำมาตรงนั้นน่ะ ทำอะไรได้เนี่ย
Grr, we missed him!
And
เอาตักน้ำใส่อีก
nuh-uh.
มันตักเพื่ออะไรครับตรงนี้เนี่ย ไป วู้ฮู้ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย ตีกลับไป โอ้โห มันหลบได้ว่ะ
This again? Ugh! Fart face jumped to the
อืม ตรงนี้มีให้ใส่แบตด้วยเหรอ เดี๋ยวผมต้องไปเอาแบตเตอรี่มาก่อน แบตเสียเงินใช่ไหม คือตอนนี้มันหลบได้อะ เราต้องหาวิธีไขปริศนานี้ครับว่าทำไงถึงจะปราบมันได้นะ เอาแบตไปใส่ข้างบนก่อนดิ ไปดูหน่อยสิ อู้ ใส่ตรงนี้ ทำอะไรได้บ้างให้ใส่ตรงนี้ อ้าว เดี๋ยวดิ ใส่ไว้ก่อนดิ แล้วเกิดอะไรขึ้น
Definitely not.
ยังไงวะเนี่ย เดี๋ยวต้องหาวิธีแก้แป๊บหนึ่ง ตีกลับ โอ้โห ยังหลบได้นะครับ
Again? Ugh! Fart face jumped to the flower!
อุ๊ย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 โอ้โห ปาถี่เลยเหรอ
It's out of power.
อ๋อ มันต้อง ใช้
It still doesn't work.
ต้องใช้แบตเตอรี่ด้วย แล้วแบตเตอรี่ข้างบนที่ผมเอาไปใส่มันใช้ทำอะไรได้บ้างวะ เอาแบตเตอรี่มาก่อน เก็บเลือดก่อน ถ้าเราใส่อันนี้ อุ๊ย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  เดี๋ยวนะ ใส่อันนี้ ให้มันเป่าลม ให้มันปามาที่ดอกไม้อันนี้ได้ไหม ดูสิ บึ้ม โอ้ ดอกไม้เหี่ยวด้วย
Ouch!
โอ้ยโอ้ยโอ้ย แสดงว่ามันต้องมีอะไรกับดอกไม้นี้นะฮะ มา ปามาตรงนี้ดิ ปามาตรงนี้ ไอ้บอสน่าเกลียด ดอกไม้ตายหมดแล้วนะครับ ทีนี้มันหลบไม่ได้แล้วใช่ไหม ไหนลองดูดิ ให้มันปามาอีกอันหนึ่งดิ ตีกลับไป โอ้ยยังหลบได้ข้างหลังอ่ะ ยังไปข้างหลังได้อีกเหรอ ไปรดน้ำมันเลยเหรอ ใช่ไหม เราต้องไปรดน้ำมันหรือเปล่าอ่ะ โอเค ไปเอาแบตมาก่อนครับ อุ้ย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  มันมันตีไกลจังอ่ะ ขี้โกงนี่หว่า แกจะต้องโดนฝักบัวรดน้ำทีนี้แหละ ไอ้บอสหมอก บอสควันหน้าโง่ จัดไปดิ
Nope.
ไหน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  ใส่ให้ตรงดิ ไป ดีดตัวไป ยูฮู นี่ ตักน้ำมาใส่มัน เอามาลดหัวมันเลยครับทุกคน มาแล้ว แกเสร็จแน่
Clean up your act, Prince Puke.
นี่ จัดไปดิ <laughs> โอ้โห ต้องแก้ภารกิจนะฮะ ดูมันดิ เป็นอะไรอ่ะ โอ้โห ระเบิดแล้วเหรอ เฮ้ย เหลือแต่ปากเหรอ โอ้ เรียบร้อยนะครับ ไป สไลด์ลงไปเลยพวก และไอ้ข้างบน เฟืองข้างบนเนี่ยมันทำอะไรได้บ้างเนี่ย เก็บมาเหรอ เก็บหน้ากากมาครับ หน้ากากของบอสควัน
Let's get the mask to the gate so I can get my scrapbook back.
จัด ไป
And save the mind!
Yeah, yeah,
เรียบร้อยแล้วเหรอ
whatever.
เฮ้ย บอสตัวนี้ก็ได้โดนผมจัดการไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ไปเมืองใหม่เลยเหรอ
More comfortable journey going back.
เมืองใหม่ ต้องมีบอสใหม่แน่นอนนะครับ
Yeah, no sneaky rat bastards this time.
<gasps> We should take a trip back there together some other time.
Let's get my scrapbook back before you start making holiday plans.
ไปดูกันก่อนเบื้องต้นซิมันจะมีอะไรเพิ่มมาหรือเปล่าฮะ เหมือนกับเมืองนี้ เมืองที่เราเคยมาแล้วนี่หว่า
Ah, my friends,
โอ้
so full of renewed energy and purpose.
ตัวนี้มันจะมาขโมยความฝันของเราหรือเปล่า
Ugh, the thief!
ความทรงจำอะ ไม่ขโมยนะ มันไปไหนแล้วไม่รู้นะ มันไปไหนแล้วเมื่อกี้ ก๊อกก๊อกก๊อก
We will lose the mind without reason.
โดดขึ้นไปข้างบนใช่ไหม
Don't you see the absurdity of it all?
เฮ้ย นั่นไงมันอยู่บนหลังคา
Time will render your every action meaningless.
แกจะไปไหนเนี่ย
Enough philosophy. I will kick your face in.
เฮ้ย ตามมันไปดูก่อนนะครับ แกจะหนีเราไปไหน หยุดเดี๋ยวนี้นะ เจ้าบอสหัวม่วง ฉันจะตามไปจัดการแกถึงที่
Every breath is borrowed, friend.
โอ้ มันข้ามประตูมิติไปอีกแล้วอ่ะทุกคน
Time to reimburse.
กลายเป็นขวดอ่ะ
I'm not done with you.
We lost him!
ถ้าคราวก่อนเรามาข้ามตรงนี้เรายังไปไม่ได้ใช่ไหม
Again!
เรามาดูกันว่ารอบนี้เราจะไปได้อีกหรือเปล่านะครับ
Mayor Relic,
เฮ้ยเมเยอร์เรลิกมาอีกแล้วนะ
are you okay?
A touching reunion. We've got the plague's mask.
เกิด อะไรขึ้นเนี่ย
What do we do now? To fix what's broken and change the flow. Into the gate the mask must go.
ยังไง นี่ ตับไป
Certainly not.
The Gate เฮ้ย
Mm-mm.
มีอะไรเนี่ย
No way.
เฮ้ย เหมือนเป็นก้อนเมฆอะไรอะ นั่นน้ำแข็งเหรอ น้ำแข็งเหรอ หรือว่าอะไร ถ้าใช้หน้ากาก ใช้หน้ากากเข้าไปเลยครับ
See ya, stink breath.
เฮ้ย ประตูเปิดเหรอ นี่เราสามารถไปได้แล้วหรือเปล่าเนี่ย
Seems to work. Let's go.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บ อี เอ็กซ์ พี ก่อนดิ
Damn it. It didn't work.
เอ้า มันไม่ได้ผลเหรอ
It seems the fears are still too few. The gate needs more to let you through.
Beating another nightmare? You're kidding, right?
แล้วเราต้องทำไงเนี่ย
Come on, you're getting back in shape.
Whatever. Nowhere to look, Mayor.
I heard the hatching of cocoons, tingling legs and eerie tunes.
ไม่ต้องไปหาบอสตัวนี้อีกเหรอ
A sinister creature calling down into the realms of Clockwork Town.
มันอยู่คล้ายๆแมงมุม เลยอะ หน้ากากสี ขาวนะฮะ
Take this gear and find its pin. It should let you two get in.
ไปทางไหน เอ่ย อ่ะ แล้วเขาเสกอะไรมาให้เราเนี่ย
Clockwork.
เกียร์เหรอ
Let's kick that nightmare's butt!
เกียร์มันไปใช้ตรงไหนอะ
Mayor Relic's house. I spent countless hours here. Back when I was still appreciated.
สรุปว่าเรายังไปไม่ได้นะข้างบนนี้นะ
Mm-mm. Certainly not. No way.
เกียร์อันนี้เราจะไปใช้ตรงไหนเนี่ย
Nope.
You two are now on your own. The nightmare waits in Clockwork Town.
เมืองนาฬิกา เมืองนาฬิกาอยู่ไหนครับ ที่สรุปเรายังตามมันไปไม่ได้ใช่ไหม เราต้องไปเมืองนาฬิกาเหรอ แล้วเมืองนาฬิกาอยู่ไหนอะ ใครรู้บ้างอะ ถ้าไปทางนี้ จะไปเมืองไหนเนี่ย Outer Cerebrum เดี๋ยวผมไปดูทางบนอีกนะ รู้สึกว่าจะมีทางไปนะ จะใช่เมืองนาฬิกาหรือเปล่า ตรงนี้หรือเปล่า เกียร์ชาร์ปน่าจะใช่แน่เลย
Mm-mm. Mm. There we go.
ว้าว
The left side of the mind is open.
นี่ไงทุกคน เจอแล้ว นะทางไปนะ
Next stop, Clockwork Town. <laughs>
เมืองแห่งนาฬิกาเราต้องมีเฟืองอันนั้นนี่เอง วู้ฮู้ ไปเลยครับผม Clockwork Junction
Here we are, the mind's logical power center. Too much boring math here, if you ask me.
โห เมืองแห่งนาฬิกาจริงๆครับ เข้ามาก็เจอนาฬิกาเรือน
Yeah, rational abilities were never really your thing.
แรกเลยนะฮะ
What's that supposed to mean?
คือเราต้อง ทำอะไรใน ภารกิจนี้ต่อครับ
Oh, nothing. Let's focus on our job here.
อ่า ตรงนี้มีช่องให้ใส่แบตเตอรี่นะฮะ โอ้ ภารกิจน่าจะยาวอีกแล้วครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในเมืองนาฬิกาเรียบร้อย หลังจากในเมืองที่แล้วเราได้กำจัดบอสควันพิษไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ คัด